จ้ะ ได้แล้วจ้ะ เหนียวแล้ว แห้งแล้ว ได้เป็นไส้ขนมเปี๊ยะแล้วจ้ะเพื่อน ได้เป็นไส้ขนมเปี๊ยะแล้วจ้ะ เย็นนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะกินกัน สูตรยายสุนันท์จ้ะ ขนมเปี๊ยะ บ่ติดกระทะแล้วจ้ะ ถ้าไม่ติดกระทะก็คือได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะคะ เหนียวแล้ว ถ้าบ่ติดกระทะคือได้แล้วจ้ะ เหนียวแล้ว ได้แล้วนะคะ สูตรขนมเปี๊ยะยายสุนันท์ ใส่ไข่เค็มพร้อมจ้ะ ไข่เค็มแม่ก็เฮ็ดเอง ไข่เค็มยายสุนันท์ก็ทำเองนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้ว เอาไปทำงานก่อน